ปริ้นที่อยู่ส่งของใช้เครื่องปริ้นรุ่นไหนดี ขอแนะนำเป็นเครื่องปริ้นรุ่น เอ็ม พี สี่สิบสอง ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะปริ้นง่ายแล้วก็สะดวกสุดๆเลยค่ะ สามารถใช้ได้ทางมือถือ iOS และก็ Android แล้วก็ทางคอมพิวเตอร์นะคะ ก็รองรับทางคอม Windows แล้วก็ Mac เลยค่ะ ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็สั่งปริ้นได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปการใช้งานกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทปรึกษาแอดมินได้ได้นะคะ ว่าต้องการปริ้นงานใดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนะนำให้ได้เลยค่ะว่าต้องใช้ แบบไหนนะคะ ตัวตั้งค่านะคะ ก็มีหลายฟังก์ชันให้เราเลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วความเข้มของตัวหนังสือนะคะ เราก็จะสามารถ custom ได้ตามต้องการเลยค่ะ ถ้าเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกดพิมพ์ได้โดยคลิกเดียวเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะกดพิมพ์กันแล้วค่ะ เรามาดูตัวอย่างเนื้องานกันนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวอย่างเนื้องานที่ออกมานะคะ ก็สวยคมชัดมากๆเลยค่ะ
สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ แอทไซน์ มิสเตอร์ จุด printer หรือโทร ศูนย์เก้าเจ็ด สี่สี่เจ็ด ห้าห้าเจ็ดสาม ค่ะ